สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เจนนี่อยู่ทางใต้ของประเทศเดนมาร์กนะคะ เจนนี่มาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่ค่ะ คุณสามีเป็นคนขับเนาะ ถ้ามีวิวข้างทางสวยๆ เดี๋ยวเจนนี่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ดูนะคะ อุ้ยข้างทางมีแต่สวยงั้นเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้กำลังเป็นสีเขียวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใบไม้กำลังสีเขียวเนาะ เราก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยนะคะ อ้าวแล้วก็มาเจอต้นน้ำมันเนาะคะ ต้นแรปนะคะ ที่เขาเอานำไปทำน้ำมันพืชเนาะ โอ้โหอย่างงามเลยอะ ต้องมาเก็บกินลองดูแล้วค่ะ อร่อยจริงๆเขาบอกนะคะ ต้องลองนะคะ ทุกๆคน ตอนนี้เจนนี่มาถึงที่จะพาทุกๆคนมาดูแล้วนะคะทุกคน ดูข้างหลังเจนนี่สิคะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะทุกๆคน คือสวนทิวลิปนะคะ ทุกคนดอกทิวลิปนะคะเห็นไหมคะ อย่างสวยเลยค่ะ เยอะมาก ยาวมากเลยค่ะ แล้วมีดอกไม้หลายสีมากนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะโอ้อย่างสวยเลยค่ะ งามมาก เป็นทุ่งทิวลิปนะคะทุกๆคน มีทุกสีเลยค่ะ โอ้แบบสวยอ่ะ อย่างงามเลยอ่ะ โอ้งามมากแบบวิวสวยมากเลยตรงนี้นะคะ สวยสุดๆ โอ้งามสุดๆเลยอ่ะ ก็มีคนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ เยอะเหมือนกันนะ วันนี้ทั้งที่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้คือเริ่มบานแล้วนะคะทุกคน ดอกสีเหลืองเนี่ย ดอกยังไม่บานก็มีค่ะดู โหคือทุ่งกว้างมากใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใครสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่ ก็ต้องรีบมานะคะ ก่อนที่มันจะบานหมดเนาะ ใครที่อยู่เดนมาร์กนะคะ มาเที่ยวได้เลย ไม่ต้องเสียค่าเข้าอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นแบบ เป็นทุ่งทิวลิปนะคะ คือเขาทำอย่างสวยมาก แล้วคนก็แวะมาถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะ ดูผู้คนนะคะนี่ค่ะ ขณะวันนี้มันอากาศครึ้มๆเนาะ แดดไม่มีนะ แต่ว่ามีคนมาแวะมาถ่ายรูปเต็มเหมือนกันเลยค่ะที่นี่นะ นี่ค่ะเห็นไหม คนก็แวะมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่เห็นไหม ถ่ายรูปกันอยู่เลย โอ้สวยมาก เป็นครั้งแรกของเจนนี่นะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่ งามสุดๆ โอ้ ทุ่งกว้างมาก ใหญ่มากเลย อย่างยาวเลยค่ะทุกคน มีหลายสีมาก สีเต็มเลยอ่ะ สีสดๆทั้งนั้นเลย อย่างงามค่ะเพื่อนๆ โอ้เจนนี่ชอบมากเลยอ่ะ คือมันสวยสุดๆอ่ะ โอ้แบบตื่นเต้นมาก โอ้อย่างสวยอ่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย โอ้เพื่อนๆต้องรีบมาเลยค่ะเนี่ย ต้องรีบมาเที่ยวเลย เดี๋ยวยังไงเจนนี่จะทิ้งที่อยู่ไว้ ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน เผื่อทุกคนต้องการที่จะมาเที่ยวเนาะ คนที่อยู่เดนมาร์กนะคะ เผื่อต้องการมาเที่ยวที่นี่นะคะ ยังสวยอ่ะ โอ้มันสวยสุดๆ คือสวยมาก เป็นไงครับเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่นะคะเพื่อน ใครสนใจก็ต้องรีบมาเที่ยวเลยนะที่นี่นะคะ สถานที่เที่ยวที่ฟรีค่ะมาชมฟรีได้เลยเนาะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเจนนี่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย